กำลังตกปลาเลยลูกนะแม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่มึงไงเออลงไปเลย ก็ต้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมบ่าวบูมกันในรายการ OPZ TV อยู่กันในเกม Just Cause สาม <laughs> ก็กลับกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นี่บอกเลยไม่ได้มาแบบ จี ที เอ V แต่มาเกมที่ตาลิบันมากกว่า จี ที เอ V อย่างแน่นอน <laughs> ไปเรา continue ดีกว่า <laughs> แม่เอ้ยแม่แม่แม่มีหลายต่อหลายคนนะครับบอกมา
Welcome back to Medici, voice of Radio del Revolution.
มึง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 อย่าเพิ่งแย่งกูพูดไอ้สัสก็มีน้องๆนะครับหลายคน request มาบอกพี่บูมครับถ้าอยากจะเล่นเกมแบบตาลิบันแล้วก็ <laughs> ให้มาเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับและตอนนี้บ่าวบูมก็จัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเห็นว่ามันลดราคาอยู่ นะหลังจากที่ได้ลองเล่นดูคร่าวๆนะครับก็บอกเลยว่าเกมนี้ถือว่าร้อยพอสมควรเลยนะครับเพราะสามารถที่จะตาลีบงตาลีบันแล้วก็ระเบิดเตือตือได้อย่างมันเยี่ยม <laughs> เรียกได้ว่าเอาตรงๆว่ามันระเบิดได้มันกว่า จี ที เอ V ซะอีกนะ <laughs> ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง <laughs> แม่เอ้ยสำหรับตัวเกมนี่เราสามารถโฉบเฉี่ยวเลี้ยวรบได้ จึงถือว่าเป็นอะไรที่เป็นมนุษย์ยอดต่างเปล่าจริงๆเว้ย เอ้ยข้อรถตะกันติมึงเหยียดแรงข้อรถตะกันติตีเอ้ยเบาเอ้ยเบาเบาเอ้ยเบาเดี๋ยวใจก่อนเฮ้ยเฮ้ยเบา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 เอ้ยเบาเบาเอ้ยเบา เบาเอ้ยเบา เบาเอ้ยเบาเอ้ยเบาเบาเอ้ยเบาไปได้ เสร็จแล้วก็ลงไปกองน้ำมือเก็บพร ยังได้ยาอย่าออกมาอย่าออกมาอ๋อภารกิจเราให้ hijack this car โอเค hijack ก็ hijack มาเลย มันปืนต่อครับอันนี้คืออะไร อันนี้คือให้เราคิวหรือเปล่า ฮะให้เราคิวเธอไหมอ๋อให้พาออกไปใช่ไหมได้เลยงั้นลงเหวไปเลยกูไม่ทำ <laughs> อย่าคิดว่าบาบูมจะทำภารกิจอย่างเดียวไม่มีทางแน่หรอก <laughs> วัววัวเห็นไหมวัว เห็นไหมวัววัววัว ตายได้ทุเรศมากเลย ไปได้มึงไปได้ไปได้ไปได้มันนี่ไปได้ จะไปไหน จะไปไหนลากกลับมานี่มึงจะไปไหนไอ้มึงจะไปได้มามาดิ เฮ้ยมาดิแล้วจอต่างเปล่าจริงเว้ยมาเว้ยมาเว้ย โอ้ระเบิดไปตะปึง ไปดิว่ากูเหยียดปลอมข้อหลุดจากกันดีขี้เกียจขี้เกียจกลับมานี่ ไอสัตว์เอ้ย โอ้โหเกือบตายเหยียดปลอมเกือบตายอืมมานี่เบาเน่ ดูระบบการลักรถซะก่อน <laughs> ไม่ธรรมดาอ้าไม่ธรรมดา ไอ้ยานี่มันทุ่งอะไรนี่ทุ่งดอกทานตะวัน แม่อยู่ตรงนี้นะรู้สึกว่าโลกสวยขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะเนี่ยเหรอสำหรับเกมนี้นะฮะอย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเกมแห่งการตาลิบันแท้ๆเลยนะครับตาลิบันแท้ๆเลยซึ่งทุกอย่างในเกมเนี่ยนะครับมันต้องระเบิดนะมันระเบิดจริงๆนะเกมนี้เออรู้สึกว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่เป็นเกมโปรเจกต์ใหม่นะครับสำหรับช่องบาบูมนะครับรู้สึกว่ามีแต่ จี ที เอ วี มาประมาณสักเจ็ดสิบกว่า part แล้วผมคิดว่าต้องเป็น Just Cause สามบ้างนี่ก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า น่าจะโอเคนะเปลี่ยนเปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนแนวบ้าง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้มึงเก็บไปได้ไปไหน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  มึงไปได้เห็นไหม รถมันเป็นก้องกูเห็นผม
Reports of hostiles in the area.
อุ้ยชาหลังกา
All units respond.
อะไรวะอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้สัตว์เดียวเห็นแม่นี่เลยฮะยิงทำไมยิงทำไมมึงมึงมึงมานี่ นี่แหละ ไอ้ไอ้ไอ้เหยียดแม่เหยียดแม่ อย่ามึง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 อย่าเหยียดผมมึงอย่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอกูเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ก่อนใจเย็นๆมาเลยมึง
Copy that.
มึงมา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 
Reinforcements inbound.
เหยียดไหนมึงมามึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน ฮะมึงอยู่ไหนมึงมึงอยู่ไหนเหยียดแม่อย่ามึงอย่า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  อย่าอย่าคอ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 พี่เปลี่ยนอย่าคอไอ้น้องสาว ไหวหรือเปล่า ตี ตี ร้อยเว้ยร้อย เจ็บเลยเจ็บเลยเฮ้ยไปได้มึง ตี ตี ไอ้มึงเจ็บเลยเดี๋ยวขอไปเติมกระสุนก่อนแล้วกันรู้สึกว่าใช้ไปใช้มาแล้วกระสุนมันเริ่มจะหมดนะเข้าไปเติมในนี่ดีไหมเข้าไปบุกยึดเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆเข้าไปบุกยึดเลยแล้วกันนะเออจะได้แบบ นี่มีเส้นทางหน่อยมีเส้นทางหน่อยไอ้ยาสามร้อยเมตรเองอย่าป้อมไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวตรงนั้นนี่ไปแป๊บเดียวนี่ไปแป๊บเดียวบอกเลยตรงนั้นนี่นี่พี่มาแล้วพี่น้องชาวไทยเอ้ยกูมาแล้วเหยียดพร้อมนี่ติดตั้งระเบิดก่อนกูไปแล้ว <laughs> ตรงนี้ดิตรงนี้มีเตาปิโตรเลียมมีเตาปิโตรเลียมนี่ติดเอาไว้ <laughs> นี่ นี่ครับวิธีการใช้วิธีการใช้ถังแก๊สได้เป็นประโยชน์มันต้องทำแบบนี้ <laughs> ไปเลยมึงเอ้ย <laughs> รู้สึกว่ามันจะทำการระเบิดหัวใจยัดผมอย่ามึงอย่ามึงอย่ามึงอย่า มึงจะทำอะไรไม่ทราบเหรอจะทำอะไรไม่ทราบ โอ้ โอ้ยันแม่ร้อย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 จริงเว้ยโอ้โอ้กูไปแล้วยังไม่สะพานพังแล้ว <laughs> อลังการงานสร้างที่บ้าเหยียดผมนี่มันสุดยอดเกมไมเคิลเบย์เลยนะนี่ <laughs> ผู้กำกับทานความเมอร์สำหรับเกมนี้ฮะจริงๆมันมีภารกิจเหมือน จี ที เอ วี นั่นแหละนะครับแต่ว่าผมนี่เป็นคนไม่ค่อยอยากจะทำภารกิจอยู่แล้วคือถ้าใจอยากจะทำอ่ะมันทำนะแต่ถ้าไม่อยากทำก็คือไม่อยากทำแล้วเข้าใจไหม <laughs> นี่คืออะไรนี่ นี่คืออะไร จุดเทียน แค่นี้กูไปเที่ยวทะเลว่าทะเลก็มีชีวิตทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม <laughs> ไปดำดูปะการังไอ้จ่าตรงนี้มันสวยกาดสวยจริงเว้ย โอ้ยมันสวยมันสวยตรงนี้มันสวยเดี๋ยวขอแวะก่อนขอแวะขอแวะขอแวะเวียนหน่อยขอแวะเวียนหน่อยพี่น้องชาวเตย <laughs> นี่แหละทีที่โอ้ยบรรยากาศนี่แบบสุดยอดต่างเปล่าจริงๆนะ <laughs> นี่แน่นี่แน่มาอยู่ตรงนี้เลยมึงเอ้ย <laughs> ไปเลยเบาเบาเบาไปเลยเบาไปเลยไป ปล่อยกูเลย ไอ้จ้านี่มันเรือนี่มันเรืออะไรเนี่ยฮะเรือห้าปลาไหม พี่มาแล้วพี่น้องเจ้าเตย เฮ้ยไม่ต้องกลัวเบาไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเบาไม่ต้องกลัวนะเออไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเลยเบาไอ้เบาไม่ต้องกลัว เอา
My ride last night.
มันปื้นน้องรถคว้ามาเบา รถมันค ว้ามา
Mind using that tow truck on your wrist to help me out?
อ๋อรถความรถความไม่ปื้ไม่ปื้ไม่ปื้ถ้ารถความเนี่ยเดี๋ยวทำอย่างนี้เดี๋ยวก็หายความแล้วอ่ะได้เห็นไหมอะโต แม่บอกเลยว่าพี่นี่นะ delivery delivery นี่เพราะฉะนั้นนี่หลังจากช่วยแล้วก็ต้องระเบิดทิ้งแล้วเลย <laughs> กูไม่มีทางหรอกที่จะช่วยมึงอ่ะ <laughs> ไอ้บ่าวไอ้กวาดขยะเป็นไงมั่งวันนี้บันปื้มั่งกวาดจนหน้าดำคำเครียดหมดแล้วนะมึง <laughs> ไปเป็นไปเป็น ไปห้อยอยู่ข้างบน <laughs> ทำความสะอาดเพดานไปแล้วกัน <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยสะพานนี่แหละสะพานนี่แหละจำไม่ผิดจำไม่ผิดคุณผู้ชมสะพานนี่แหละระเบิดได้ในขอระเบิดสะพานทิ้งก่อน <laughs> ขอผมระเบิดสะพานทิ้งก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปทำภารกิจนะขอระเบิดสะพานทิ้งแป๊บหนึ่งแม่เอ้ยแม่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 อุจาอุจาลังกาเดี๋ยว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 อ่า นี่แหละตีตี้สะพานนี้แหละ มึงเจอกูแน่นอนมึงเอ้ยสะพาน <laughs> จี ที เอ วี นี่ทำไม่ได้ครับเพราะว่า object มันไม่ค่อยระเบิดแต่ว่าเราประกันเลยถ้าเกม Just Cause สามนี่ทำได้แน่นอน <laughs> ว่างเอาไว้สักหนึ่งดอกสักสองดอกสักสองดอกนี่แล้วก็ตรงนี้อีกสักสามดอกอ่าและทีนี้เสร็จเราก็บินไปตรงจุดตรงนี้อืมไปเลยบุ้มแง่ตรงนี้เลยพี่น้องชาวไทย <laughs> แล้วก็ three two one let's go <laughs> อลังการงานสร้างการเจ็ดพองกดระเบิดติบุ้มกดระเบิด <laughs> กูเจ้าละกะไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้าวิสภารักสภารักเจ็ดเค <laughs> โอ้เกมแม่งทำมาโคตรอลังการจริงๆฮะเราสามารถระเบิดพวก object ต่างๆพวกนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งถือเป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงๆนะสำหรับเกมนี้แม่เอ้ยแม่ผมนี่รักเลยครับเกมอย่างนี้นี่ผมนี่รักเลยยิ่งเฉพาะระเบิดนี่มีไม่จำกัดด้วยยิ่งถือเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดทางเปล่าจริงๆ เดี๋ยวๆๆแม่ลุงเอ้ยลุงกำลังตกปลาใช่ไหมลุง กำลังตกปลาเลยลุงนะแม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่มึงไงเออลงไปเลย ไปเลยเบ้าเบ้าลง เบ้าเบ้าเบ้าลงไปเลย โอ้ยเกมมันร้อยจริงเว้ยอู้ชอบชอบชอบอ่ากูเจอมึงแล้วเย็นแม่เครื่องบินกูเจอมึงแล้ว <laughs> ขอติดไปเลยละกันนี่แน่นี่แน่ดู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 ไปแบบ Mission Impossible ตื่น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 เย็ดแค่อยากเท่เลยซ่า เลยอาดาดาเย็ดผมนี่แหละปันนี้แหละพี่น้องเจ้าเตย <laughs> นี่ติดติดไปเลยโชเดกดคิว <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ผมบาบูมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครถือว่ามาจมมาแรไหม ไรก็ตามแต่สามารถเล่นได้ในรายการ OPZ TV มาใน channel นะครับในวันนี้ก็มาทำการตรีบันกับเกม Just Cause สาม <laughs> ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดต่างเปล่าจริงๆนะสำหรับเกมนี้นะครับก็คงจะคิดว่าน่าจะทำต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับเกม Just Cause นะครับเพราะว่าเป็นเกมที่มันดีจริงๆนะฮะคิดว่าน่าจะต่อคู่ขนานไปกับเกม จี ที เอ วี เลย <laughs> เกมมันตาลีบันจริงๆเหยียดผมนะโอเคครับสำหรับใครเดี๋ยวมากดไลค์กดติดตามบาบูก็ต้องขอขอบคุณขอบใจก็มาใส่แต่งกิมน่าจะดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมบ่าวบูมก็ต้องก็ลากันไปก่อนครับไว้เจอคลิปหน้าครับ <laughs> บายบายครับผม